ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะ วิธีการเก็บไอเทมฟรีนะครับ จาก map นี้ครับ iheartland Music Tycoon ที่ คราวนี้เนี่ย มาแจกของลับช่วง holiday ครับหรือว่าช่วงวันหยุดนะของฝรั่ง นั่นก็คือตัวหางนกยูงครับที่เรียกได้ว่าโห สีสันเนี่ยเฉดสวยงามเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่ไม่ได้เก็บยากนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งจะเก็บอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับใน map อย่าง iheartland นะครับ Music Tycoon ไป ตอนนี้ก็เข้ามาที่ map iheartland แล้วนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า map นี้ค่อนข้างจะ lag นิดนึงนะ โอเค มา ภารกิจเราครับคือการที่ไปดูดนะครับนี่ ตรงด้านซ้ายบนนะครับ จะมีบอกอยู่เป็นเก็บนะเขียนว่าเป็นกระดิ่งคริสต์มาสนะครับ ทั้งหมดเนี่ย 40 ชิ้นครับ นี่ดูดได้ แล้วก็อันนี้ผมแพ็คเต็มแล้ว เนื่องจากว่าเกมนี้เป็นเกม tycoon ครับ แล้วก็มีความเป็นกึ่ง simulator หน่อยหนึ่งคือคุณต้อง ไปเนี่ยครับ ไปเติมเลยนะบางทีแพ็คมันเต็ม นี่ขอเติมก่อน เคลียร์ร้อย หมดได้ไหมหมดได้ไหม เคลียร์หมดแล้ว มา ไปดูต่อนะครับ อีกทั้งหมดเนี่ยโอ้หยิบ39 ชิ้น ซึ่งมันจะเกิดไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็เกิดตามฉากนะ ไม่ได้สุ่มแบบว่า คือแบบสุ่มหายากเกินนะครับ ไหนว่าตรงนี้จะไม่มี มันจะอยู่ตามถนน นี่ไงมีที่ขี่อยู่ ตามหาที่เป็นกระดิ่งนะครับ ถ้าอันอื่นเนี่ยมันไม่นับนะ กระดิ่ง อย่างเงี้ยกระดิ่งได้ นี่ได้อยู่ได้อยู่ กระดิ่งกระดิ่งอยู่ไหน เนี่ยนี่ กินเนื้อที่เหมือนกันนะเนี่ย คือเราดูดไปปุ๊บมันจะเต็มแล้ว ต้องซื้อแพ็คใหญ่ๆมาครับ กระเป๋าไปในเกมเนี้ย แต่ผมว่าส่วนใหญ่มันไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า นี่เอามาดูดได้ซ้ำเหมือนกัน โอเค ได้มา5แล้ว แต่ผมจะเก็บไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะถึง 40 นะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายตรงนี้ เรียบร้อย ได้ครับเป็นหางนกยูงนะคุณผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปลองใส่ดีกว่าครับว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ กับหางนกยูงนะจาก iheartland นี่ครับไอเทม iHeartRadio Peacock นะคุณผู้ชม เป็นหางนกยูงนะครับ นี่ใส่แป๊บ โอ้สง่างามมาก คือก็สวยดีนะครับ แต่ว่าผมดูแบบนึกไม่ออกว่าไอเทมชิ้นเนี้ยมันเหมาะนะครับกับอวตารแบบไหนนะ แต่ก็สวยจริงสวยจริงไอเทมชิ้นนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ การแต่งตัวนะ หรือแต่งแบบว่าใส่แบบสวยๆหางนกยูงเท่ๆสวยๆงามๆอย่างนี้ เก็บได้นะครับจากแมป iheartland นะครับ ไม่ยากมากนะ แต่ว่าต้องมีมือถือแรงนะครับ เพราะว่าแมปเนี้ยแหลกจริง นะ ขนาดผมเครื่องดีนี่เข้าไปปุ๊บยังแหลกเลยนะกับ iheartland นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพื่อนนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม